หมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง จริงป่ะ <laughs> พร้อมไม่กินยัง
พร้อมแล้ว
ไป ถึงแล้วครับ หัวร้อนหมูกระทะ นี่ดูข้างหลัง สองเก้าเก้า
แล้วถ้าไม่พอก็ค่อย
สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า
ใช่
โล่งๆ ใหญ่ๆ กว้างๆ เลย นั่งชิลเลยนะเนี่ย มาแล้วชุดหมู สองเก้าเก้า เดี๋ยวชิมให้ดูครับ อันนี้แบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน ชิ้นนี้ สวัสดีครับ มาพบกับ นิวชิวชิวอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินหมูกระทะกัน หมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง จริงป่ะ <laughs> ก็ร้านนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับ ชื่อว่าร้านหัวร้อนหมูกระทะ ผมก็เอ่อเพิ่งเคยไปกินครั้งแรกเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชิมกันเลยครับผม หัวร้อนหมูกระทะ ไป และเราก็ไปกับคนดีคนเดิมนะครับ
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลหน้าสดมากเพิ่งเลิกงานค่ะ
<laughs> พร้อมไม่กินยัง
พร้อมแล้ว ก็
ไป นี่ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟัง ท่านแน่ ไป เดินทางได้ ร้านนี้จะตั้งอยู่ในซอยถนนบางกรวยนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ผมรู้ก็คือเข้ามาได้สามทางนะครับ เข้ามาจากซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์นนท์ หรือเข้ามาจากพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ หรือว่าจะมาจากทางถนนราชพฤกษ์ก็ได้ครับผม โอเคถึงแล้วหันทางซ้ายหน่อย หัวร้อนหมูกระทะ ถึงแล้วครับ หัวร้อนหมูกระทะ นี่ดูข้างหลัง ไง ร้านใหญ่เนี่ย ไปครับ เดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ไป
อ๋อค่ะ มาแล้วอันนี้เป็นเมนูจ้ะ
เขาบอกว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าที่จริงถ้ามาสองเมื่อกี้ถามเขาว่าถ้าสองคนน่ะ กินอันไหนเขาบอกว่าสองเก้าเก้าก็พอแล้วก็ค่อย
อ่ะโชว์หน่อยเป็นไงสองเก้าเก้า
นี่ สองเก้าเก้าเห็นปะ
อ่ะฮะ สองเก้าเก้า
แล้วถ้าไม่พอก็ค่อย
สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า
ใช่ แล้วแต่อะกินเยอะก็อันใหญ่
อ่า
แต่ถ้าไม่พอก็สั่งข้างล่างค่อยสั่งเพิ่มแบบ add-on เพิ่มเอา
อ๋อมีเมนูมีเมนูเสริมด้วย
ใช่นี่
อ่า
แล้วก็พวกเมนูใหม่เขาก็จะอยู่ใน คิว อาร์ code ทั้งหมด
เราชุดไหน
เอาสองเก้าเก้าก่อนไหม
<laughs> ลองก่อนก็ได้
เดี๋ยวเรานี่เออ
แล้วสำหรับการสั่งอาหารนะครับ ก็จะใช้เป็นสแกน คิว อาร์ code แบบนี้นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ จะเป็นประมาณนี้ โล่งๆ ใหญ่ๆ กว้างๆ เลย นั่งชิลเลยนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อน
สั่งชุดไอสองเก้าเก้าอ่ะไอชุดหัวอุ่นแล้วก็สั่งมีหยก มีหยกเพิ่มก่อนแค่นั้นแล้วก็
อ่า
แล้วก็น้ำ น้ำสดชื่น
<laughs> มีโปรเขามีโปรอยู่
เขามีเป็นโปรเบียร์สามขวดร้อยเก้าเก้า
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นโค้กแล้วก็สั่งโค้ก
อ่า แต่แต่เหล้าไม่มีใช่ไหมที่ดูอ่ะ
เราไม่มี
เออ
ก็มีแบบเบียร์ตามท้องตลาดอะทั่วไป
แต่มีเหมือนมีอาซาฮีด้วยใช่ไหม
มีอาซาฮีช้างลีโอสิ
อ่าโอเค โอเคสั่งยังเมื่อกี้
เออ
สั่งแล้วเรียบร้อยใช่ไหมผ่าน
กำลังจะโทร
คิวอาร์โค้ด
ใช่ สั่งแล้ว
โอเคเดี๋ยวรออาหารกัน โอเคมาแล้วครับ นี่เครื่องดื่มมาก่อน เป็นน้ำสดชื่นปะ
น้ำสดชื่น
<laughs> ตามสเต็ป แต่เสียดายร้านนี้ไม่มีแบบ เอ่อ เป็นแบบ สุราหรืออะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือผมกำลังลดน้ำหนักอยู่ถ้าพูดตรงๆแต่กินเบียร์มากๆเดี๋ยวกลัวอ้วน
แต่กินเบียร์
แต่ร้านนี้ไม่มีไง โอเค ไปลุยกัน มาแล้วชุดหมู สองเก้าเก้า แล้วก็สั่ง เป็นชุดผักมา โอเคครับ กระทะมาแล้ว ไฟร้อนๆ ขอบคุณครับ แล้วก็มีมีหยกมานะครับนี่
ใช่มีหยก มีน้ำซุป
โอเค เอาเทเลย
เทเลยนะ
ไป ลุยกันต่อ นี่ทำมาเล่นไป ชุดสองเก้าเก้าเนี่ยดูดิ
เยอะนะ
เยอะนะเนี่ย มีทั้งหมู มีทั้งปลาหมึก กุ้งมาให้ด้วยเนี่ยเห็นปะ เยอะนะเนี่ย สองเก้าเก้าเนี่ย เออ เหมาะ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับสองคน
ใช่ใช่เขาบอกว่ามามาสองคนก็สั่งอันนี้ก่อนก็ได้
เออ ใช่ไหม ผมว่าพอดีอ่ะอันเนี้ย ไปครับ เดี๋ยวเราไปปิ้งย่างกัน ไปอย่างแรกชิมมีหยกก่อน อืม
นี่มันขวดสิบเก้าบาทเหรอวะพี่
มันก็แบบ ทั่วไปมีหยกทั่วไป แต่เส้นดี เส้นดี อร่อยดี แต่ก็อาจจะจืดไปนิดนึง แต่ว่าโอเคนะ เส้น เส้นโอเค เดี๋ยวชิมให้ดูครับ อันนี้แบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน ชิ้นนี้ อืม หมูดีนะ หมูดี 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 นิ่มดี อันนี้แบบมีน้ำจิ้มนะครับ นี่น้ำจิ้ม นี้ ไปลุย อืม เออจิ้มอร่อย
พี่กินอะไร
จิ้มอร่อยจิ้มอร่อย ไปลุยกันต่อ ชิมน้ำซุปหน่อยเป็นไง
ร้อน อร่อยนะอร่อย
สดชื่นไหม
ดีอร่อยเลย
โอเค ไปกันต่อ มาเดี๋ยวจะหาว่าอวยผมชิมบ้างน้ำซุปน้ำซุปนะครับเห็นป่ะ เอียงแล้วเนี่ยจะหกแล้วเนี่ย <laughs> อืมน้ำซุปอร่อยว่ะ
อร่อยนะ
เออ อร่อยอร่อยน้ำซุปอร่อย อืม รสชาติดีอ่ะ โอเคครับกินต่อ คือต้องบอกนะไฟแรงมาก
เออกระทะอย่างดำ
เออ <laughs> กระทะเริ่มมาแล้วแต่แต่ไฟไฟแรงจริงไฟแรงจริง
ดำไวมากบอก หัวร้อนเลยอะ
หัวร้อนอันนี้คือที่มาหัวร้อนป่ะ ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เออแต่ไม่รู้ว่าที่มาของหัวร้อนเนี่ยคืออะไรเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมก็เพิ่งเคยมากินครั้งแรกเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่านะ กระทะแรงเตาแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ถามเจ้าของร้านเหมือนกัน แต่ตอนนี้หิว กินต่อไหนโชว์เส้นหน่อย
เป็นถุงเลย
ให้มันเป็นถุงเลย
อืมเป็นถุงเลย
<laughs> ไปใส่
เยอะมาก
ลุยฟับ โอเค
พี่เอาไหม
เอาเลยกินก่อนเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มากินเพื่อสุขภาพบ้าง กินผักบ้างนี่ผักบุ้ง อืม ไปต่อด้วยผักกาด ไม่ใช่แล้วนะเริ่มแน่นแล้ว
อืม
เยอะนะนะหมูอะ
ยังกินไม่หมดเลยอะเยอะ
<laughs> เยอะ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 จริง ชุดผักก็เยอะด้วย
อืม
คุ้มเลยอะบอกว่าคุ้มเลยครับคุ้มเลยอะ เนี่ย ถ้าเรากินผักแล้ว เริ่มแน่นจริง อาการเป็นไงบ้างตอนนี้
อิ่มอิ่มมากอิ่มแบบ มาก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 ไม่ไหวแล้วไม่สามารถกินอะไรได้แล้วไม่ไหวแล้วจริง
คืออย่างที่บอกก็ว่าถ้าแนะนำมาสองคนเนี่ยชุดสองเก้าเก้าอ่ะ
ๆโอ้
พอเลยนะพอเลยอ่ะ
ไม่หมดอ่ะ
อิ่มแล้วเนี่ย เออ ตอนนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าเหลือว่าเหลือแค่ไหนเนี่ยที่กำลังปิ้ง นะใกล้หมดแล้วแต่ว่า แน่นนะแน่นละ
แน่นแบบแน่นไม่ไหวแล้ว
เออจุกนะเนี่ย
เออ
โอเคไปกันต่อครับที่เหลือ ลุย อิ่มยัง
มาก
ฮะ
มากมากมาก
ไม่ไหวแล้วเหรอ โอเค โอเคครับ ก็หัวร้อนหมูกระทะก็ประมาณนี้ อ่า อยู่เส้นถนนนะนะ
ถนนปลายบาง
ถนนปลายบาง ก็อย่างที่ผมบอกก็คือเข้าได้ประมาณสามทาง มาจากเอ่อปากซอยโรงเรียนเทพศิรินนท์ แล้วก็มาจากพุทธมณฑลสายหนึ่ง แล้วก็เส้นราชพฤกษ์ก็ได้ มันมันทะลุถึงกันหมด ก็รวมๆแล้วครับ หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย อร่อย อร่อยดีโอเค แล้วก็น้ำจิ้มก็โอเค ถ้าให้ผมให้ผมแนะนำนะ มาสองคนเนี่ย ชุดสองเก้าเก้าอิ่ม อิ่มคุ้มเลยจบ ถ้าสามคนมันจะมีอะไรนะสามเก้าเก้าใช่ป่ะ ฮัลโหลสามเก้าเก้าใช่ไหม
อะไรนะ <laughs> สามเก้าเก้าแล้วก็สี่เก้าเก้า
อ่า สามเก้าเก้าสี่เก้าเก้า แต่มาสองคนอ่ะสองเก้าเก้าอิ่มแล้ว จริงๆ โอเคครับ ก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้มากินหมูกระทะกัน เดี๋ยว อี พี หน้า เราไปกิน ไม่ดิ ไปกินหรือว่าเราไปชิลไหนต่อ ติดตามนะครับที่ New ชิวๆครับผม อี พี นี้ไปก่อน อิ่มและ จุกด้วย ไป บ๊ายบาย